ลองเรียกดิลองเรียกดิ
เดี๋ยวไป ลองเรียกอีกมุกดา พูดถึงมุกดา
มุกดา
เออเดี๋ยวไปรับมาให้นะ
อ่ะมุกดา
ไม่มาหรอก
Happy birthday to you นี่ไง
เขาไม่มาหรอกจริง
นี่คือรวมความพิเศษแขกรับเชิญพิเศษคนสำคัญของเข้มไว้หมดเลยนะเวทีนี้
ๆถูกต้องครับถูกต้องครับ
หมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดนะ
ฮะ
ฮะ
ยังมีใครอีกนะ
มีอีกปะ
เขามาจากข้างบนเหรอแม่ ใคร
มีอีกปะ
ไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีแล้วเหรอ
โอ้โหเราจะเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นน่ะ อ๋อข้างหลังเมื่อกี้ไม่มีแล้ว
อย่าบอกนะว่าพี่ชาจะมา
โอ้โห
อันนั้นอันนั้นเป็นบัลเล่อยู่
อ่ะ นะฮะเดี๋ยวให้แม่ตาก็ได้ครับครอบครัวครับเป็นตัวแทนอวยพรเข้มหน่อยครับผมสำหรับครอบครัวพระวงศ์ไพศาลครับ ให้แม่ตาอวยพร
แย่แล้วเรื่องนี้แม่ผมแย่ครับ แม่ผมผมแม่ผมบอกบ่ได้ครับ